สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายก็ พาพี่ๆมาชม ปลาหมอคางดำอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ เพิ่นก็ลอยคอเต็ม คลองเลยเนาะค่ะเนาะ โตก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะค่ะนั่นน่ะจ้ะ หลายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ โต ขาวๆออก ฟ้าๆนั่นก็เป็นปลานิลเด้อค่ะเด้อ มาแซมนำเพิ่นสองโตเนาะค่ะเนาะ นะคะ แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็สิเป็นปลาหมอคางดำนั่นล่ะจ้ะ ปลาอื่นมาแซมนำเพิ่นก็ต้อง โตมาจากที่อื่นเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ มากมายเลยค่ะยาย พาพี่ๆมาชมเนาะค่ะเช้านี้ ก็สายเติบแล้วล่ะค่ะก็บ่เช้าเลยทีเดียวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ รวมเก้าโมงแล้วเนาะค่ะ แดดก็เริ่มออกแล้วเนาะค่ะ คัน แดดจัดกว่านี้เพิ่นก็พากัน หนีไปเบิดเนาะค่ะเนาะ อ่าเสียงจวดจวดอยู่ ด้านหลังยายพู้นค่ะ หลายคักเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เก็บคลิปมาฝากพี่ๆเนาะค่ะมื้อนี้ แดดเก้าโมงก็เริ่ม จ้าแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะเพิ่นเห็นยายก็สิหลบเด้อค่ะ ความรู้สึกเพิ่นไวไวตั่วจ้ะ อึบค่ะ ยายก็ปีนขึ้นสันเขื่อน พาพี่ๆมาชมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายบ่ได้ขยายหน้ากล้อง ให้ยายลองขยายหน้ากล้องจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่ากล้องยายมันกล้องน้อยเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ขยายจักหน่อยก็บ่เห็นเนาะค่ะ นี่ค่ะ แสงพระอาทิตย์ก็กระทบน้ำเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นแสงเรืองๆแหน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ตรงหน้ายายนี่ค่ะ เต็มไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็สุดลูกหูลูกตานู่นน่ะจ้ะ นู่นค่ะ ตลอดแนวเลยเนาะค่ะเนาะ มาชมใกล้ๆเนาะค่ะ จั่งสิเห็นโตเพิ่นชัดๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ลอยคอขึ้นมา ยายก็ต้องมือนิ่งๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดมือพลาดเกิดเสียงดังหรืออิหยังขึ้น เพิ่นก็หลบลงไปใต้น้ำเนาะค่ะ ค่ะ คลองบ้านยายนี่หลายเนาะค่ะ คันมื้อใดฝนบ่ตกหนักเนาะค่ะ ตีสี่เพิ่นก็ออกมากันแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ส่วนมากก็ปลาหมอคางดำนี่สิ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ ส่วนปลานิลก็สิมาจักหน่อยค่ะ บ่หลายค่ะ หลงๆเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายก็เก็บภาพมาฝากเนาะค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ ยายก็เอาจักสี่นาทีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยายก็ขอลงคลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ ก็ยังเสียดายอยู่อยากให้พี่ๆชมกันอีกอยู่ เอ้า ต่ออีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศช่วงสายมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เก้าโมงจะครึ่งแล้วเนาะค่ะ ประมาณสิบโมง สิบโมงครึ่ง คันแดดจัดจัดเพิ่นก็พากันหนีหายไปเบิดดอกค่ะ นี่ค่ะ เป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มที่พร้อมสิขยายพันธุ์แล้วเด้ค่ะเนี่ย นี่ค่ะ พาพี่ๆมาชมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยายก็เก็บคลิปมาฝาก ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะ มาชมคลิปให้ยายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยายก็ขอลงคลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ เดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ